พรไพลินครับ
รวมกับท่าน ผู้บริการธนพัฒน์น้อยมาลา ปิดฉากงานประเพณีบุญบั้งไฟของน้องชาวบ้านนาซึมประจำปีหกห้ามื้อนี้ ขอปิดฉากแบบสวยงามชื่นมื่นชื่นใจ ขอให้ขึ้นสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ ปิดท้ายรายการ พรไพลิน
พรไพลินครับลุงหลอดเป็น FC อยู่ มาลุ้นเชียร์ใส่กัน
ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆขอให้งาน พรไพลินจง สาม สองหนึ่งไป
ไหลอีกวะเนาะเขาข้อได้วะ โอ้ยข้อสู่เสยบัดนี้สุดยอดสุดยอดครับ ข้อสู่แล้วบ่ไหลดอกบ่ไหลดอกบ่ไหลบ่ไหลอย่าไหลอย่าไหล
อะไร เอาละดัน อ่าฮอนคนบ่ดังอยู่เด้อ
โยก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 ทำแม่ โยก เอาดันโตครับ ติดเรียบร้อยครับมาลุ้นกันครับบัดนี้ องศาบ่สูงครับโอ้ยเนาะ อุตส่าห์เสียครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังให้กำลังใจสร้างต่อไปบั้งไฟมันบ่ยังลงคันหมานหากินเองครับ องศาบ่งามครับคอยลุ้นคอยเชียร์กันไปครับ รอลุ้นกันครับ องศาบ่สูงแต่ท่านเบาได้ก็ผ่านครับ ใส่หัวเป็นตัวโยก ตีเป็นวงแคบๆคอยลดระดับลงมา หางก็โอเคอยู่ครับเบาได้อยู่แต่ว่าองศามันเท่าใดมารอดูกันครับ เคลื่อนโตเข้าไป มองไม่เห็นนะครับมันไกลครับ มีเบาแต่องศาบ่สูงครับ มารอลุ้นซอยเสียกันไปครับ สามร้อยสามสิบนะครับผม สาวซ้ำนะครับผม ก็พลอยไพลินนะครับได้สาม สามศูนย์สามร้อยสามสิบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ